วันนี้เราจะมาดูเทคนิคการอ่านค่าแถบสีในตัวต้านทานนะครับ ก็พี่มีเทคนิคง่ายๆนะครับในการอ่านค่าแถบสีก่อนอื่นเนี่ยนะฮะเรามาดูก่อนว่าในตัวต้านทานเนี่ยนะครับเขาวางโค้ดสีเอาไว้เนี่ยในแต่ละโค้ดมีความหมายว่าอย่างไรโอเคนะ โค้ดตัวที่1นะครับตัวที่1สีที่1ก็คือ จะเป็นตัวเลขนะครับสีที่2ก็จะเป็นโค้ดของตัวเลขเหมือนกันก็แปลว่าถ้าเกิดว่าเขาให้มาเป็นแดงแดงส้มทองเนี่ยสีแรก2สีแรกเนี่ยให้ใส่ตัวเลขลงไปได้เลยนะครับส่วนตัวที่3นะครับตัวคูณก็คือให้ใส่จำนวนเลข0ลงไปเช่นถ้าเขาบอกว่าเป็นส้มเลข3แปลว่าถ้ามันมาอยู่ในตำแหน่งที่3เนี่ยนะครับให้ใส่เลข0ลงไป3ตัวตามจำนวนของสีนะครับโค้ดสีส้มก็คือเลข3นะครับ นะครับไหนลองดูนะฮะเช่นแดงก็คือแถวที่1นะครับเราใส่ตัวเลขลงไปได้เลยก็คือเลข2เราใส่เลข2ส่วนแถบที่2ก็เป็นแดงอีกนะครับก็ใส่ตัวเลขลงไปได้เลยก็คือเลข2นะครับส่วนสีส้มนะครับก็คือเลข3แต่มันมาอยู่ในตำแหน่งที่3ก็คือตัวคูณก็ใส่จำนวน0ลงไปอีก1 2 3ตัวครบนะครับแล้วก็ทองก็คือบวกลบ 5% ก็ใส่บวกลบ 5% นี่ก็เสร็จแล้ว นะครับ นะสาเหตุที่เรา ต้องนะครับทำเป็นโค้ดสีเพราะว่าตัวต้านทานเนี่ยจะค่อนข้างมีขนาดเล็กนะครับเราก็เลยต้องเอาโค้ดสีใส่ลงไปนะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับลองดูตัวอย่างอีกข้อหนึ่งก็คือสีส้ม ส้มตัวแรกก็เป็นเลข3เขียวเลขอะไรเขียวเลข5นะครับแดงเลข2แต่ถ้าอยู่ในตำแหน่งที่3ก็ต้องเพิ่ม0อีก2ตัวแล้วก็ทองก็คือบวกลบ 5% โอเคนะครับ คราวนี้การวางตำแหน่งเลขลงไปเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาแล้ว ปัญหาอยู่ตรงที่การท่อง ถูกไหม ท่องยังไงให้มันได้นะครับตอนสมัยพี่ก็ท่องไปเลยดำน้ำตาลแดงส้มเหลืองเขียวน้ำเงินม่วงเทาขาว กว่าจะท่องได้หลายวันนะครับ คราวนี้เรามาดูเทคนิคการท่องค่าแถบสีกันนะครับ เวลาพี่ท่องเนี่ยนะครับพี่จะท่องทีละคู่ แดง2ส้ม3งงเลย ใช่ไหมก็คือเวลาท่องเนี่ยท่องทีละคู่ก็คือท่องแดง2ส้มส้ม3ตอนนี้เราต้องไม่สนใจตรงนี้ละเอาออกทำเป็นไม่เห็นละทีนี้ ลบเลย นะเวลาท่องนะครับพี่ท่องทีละคู่ให้จำทีละคู่ไปนะครับแดง2ส้มส้มสอเสือใช่ไหมสอเสือก็คือเลข3ส้ม3แดง2จำได้ยัง แดง2ส้ม3คู่ต่อไปเหลือง4เขียว5โอเคไหมเหลือง4เขียว5ถ้าเหลืองเนี่ยก็ประมาณคู่กับเขียวก็คือเหลือง4เขียว5แดง ว่ามาเลยแดง แดง2ส้ม3เหลือง4เขียว5โอเคไหมครับเหลืองกับเขียวพี่จะเอาคู่กัน น้ำเงิน6ม่วง7อันนี้ไม่ค่อยมีความหมายเท่าไหร่น้ำเงินนะครับ6ม่วงม่วง7อันนี้คู่กันน้ำเงิน6ม่วง7นะครับส่วนเทา8ขาวขาวลงเลข9โอเคไหมเทา8ขาว9อ่ะดำ0แดง2อีกอันหนึ่งอีกคู่หนึ่งคู่สุดท้ายก็คือดำดำเท่ากับ0แดงแดงเท่ากับ2โอเคนะครับส้ม ว่ามาเลยออกเสียงส้ม
ส้ม3
3เหลือง
4
แดง
2
ดำขาว
0 9
เขียว
5
เหลือง
4
เหลืองคู่กับเขียวใช่ไหมเหลือง4เขียว5ขาว
9
โอเค อะไรอีกอะเทา
8
ได้เลยเทา
8
ขาว
9
เหลือง
4
มั่วแล้วเหลือง
4
เขียว
เหลือง4เขียว5
โอเคนะครับเขียว5เหลือง4จับเป็นคู่ๆอย่างนี้นะครับก็ลองไปฝึกดูแล้วกันนะครับใน3ตำแหน่งอย่าลืมนะครับตัวเลขตัวเลขตัวคูณโอเคนะ ไหนลองมั่วโจทย์อีกสักข้อหนึ่ง อ่ะหล่นนะครับไหนลองมั่วโจทย์อีกสักข้อหนึ่งนะครับอ่ะ ex 3เอาอะไรดีอ่ะแดงเทาขาวทองอ่ะมั่วมากเลย แดง
แดง2
2เทา
8
8ลงไปเลยนะครับ2เลขแรกก็คือเลข2กับเลข8ลงไปขาว
9
0 9ตัวครับแต่ถ้าขี้เกียจใส่ก็คูณด้วย10ยกกำลัง9ก็คือมี0 9ตัวเหมือนกันแล้วก็บวกลบเท่าไหร่ครับทอง 5% นะครับนี่คือในบ้านเรามีอยู่แค่2เลขนะครับไอ้ตรงทางขวาเนี่ยก็มีแค่ทองกับเงินที่เราควรจะต้องจำได้นะครับก็คือมี 5% กับ 10% นะครับ เทคนิคการท่องแบบนี้ลองไปฝึกดูนะครับแล้วคิดว่าน่าจะง่ายขึ้นนะครับวันนี้เท่านี้ครับ